วันนี้เราจะหาหอยได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะคะ <laughs> จะมีอะไรกินหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้พกของกินมาเลยนะคะ แบบมาแบบลองไม่พกอะไรมากินแล้วเราแบบจะอดอยากกันไหมคะนะคะ วิธีเอาตัวรอดนะคะ โอ้ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ วิธีทำความสะอาด วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกัน เดี๋ยวต้องมาลุ้นนะคะว่าหอยจุ๊บ ยั่วมากยั่วมาก สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินนะคะ พาทุกท่านมาแบบ อยู่กับธรรมชาติจริงๆ คือไม่ได้พกอาหารการกินมาเลยนะคะ วันนี้เราจะต้อง อยู่แบบประทังชีวิตนะคะ ก็คือทำยังไงให้แบบไม่อดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปงมหอยกันนะคะ ที่เขื่อนห้วยขนาดมอญเนี่ยแหละค่ะ เขื่อนห้วยขนาดมอญนะคะ นะคะ มากันแบบเรียวๆเลยนะคะ เรามาหาหอยกันนะคะ <coughs> มีปิงไหมหนู เดี๋ยวลองมางมหอยดูแบบน้องดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเราดู เอ้ย ได้แล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ว้าย ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว อุ้ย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  อุ้ย ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว อุ้ยนี่อีก หุย แป๊บเดียวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ มางมหอยนะคะ นี่ เต็มเลยนะคะ เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยนะคะ อุ้ย
เยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ เยอะมาก
แค่ ไม่ให้น้ำมันขุ่น เราเดินตามมันไปก่อน
นี่นี่นี่
มองเห็น
นี่ โอ้โห นุ้ย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด โอ้ย โอ้ย
เยอะมากแบบนี้
อุ้ย เนี่ย ท่านผู้ชม แอดมินทำได้แล้ว <laughs> ไม่เคยมางมหอยเลยครั้งแรกในชีวิตจริงๆ โอ้ย นี่นะคะ วันนี้เราลองมาทริปแบบไม่เตรียมอะไรมาเลย มีแต่มีด หนึ่งเล่ม ถ่านก็ไม่มีแบบเรียวๆ วันนี้คือมาแบบไม่เหมือนทุกครั้งนะคะ วันนี้เรามาแบบทดสอบแบบไม่พกอะไรมากินเลยนะคะ ไม่พกอาหารมากินเลยนะ เราจะเอาชีวิตรอด ในหนึ่งวัน เราจะมีอะไรกินนะคะอันนี้ต้อง รอดูนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องไปหาฟืน มานะคะ ที่เขื่อนขยอง งมหงงมหอยกันนะคะ วิถีชีวิตเอาตัวรอดในป่า
การไม่เตรียมอะไรมานะครับ
วันนี้ไม่มีอะไรกินนะ ถ้างมหอยหาปลาไม่ได้ก็คืออดนะเอ็กวันนี้ <laughs> นะคะ ตอนนี้ น้องเอ็กทำสำเร็จแล้วนะคะถ่านก็ไม่ได้พกมา อาหารก็ไม่ได้พกมา วิธีเอาตัวรอดที่เขื่อนห้วย
แล้วหมวกอ่ะ
ขนาดมอญ นี่นะคะ หอยเขาก็จะอยู่ตาม ริมน้ำนี่นะคะ เราก็จับเลยนะคะนี่นะคะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะคะ นี่ <coughs> แป๊บเดียวนะคะ
ว้าว อืม โอ้โห น้ำมันขุ่น
วันนี้เราจะหาหอยได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะคะ <laughs> จะมีอะไรกินหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้พกของกินมาเลยนะคะ แบบมาแบบลองไม่พกอะไรมากินแล้วเราแบบจะอดอยากกันไหมคะนะคะ วิธีเอาตัวรอดนะคะ
ทุกทราย ใช่
โอ้ยแป๊บเดียวนะคะ เราไม่อดแล้ววันนี้ วิธีทำความสะอาดนะคะ
แบบนั้นแหละ
อันนี้มันจะสะอาดเลยใช่ไหม
เป็นการเอาไอ้นี่มันออก อะไรนะ
ใช่
ตะไคร่ ออก
นี่ออกไหมออกไหม อ๋อ
อ๋อ
นี่สะอาดแล้วนะคะสะอาดแล้ว โอ้สุดยอด
ล้างนะคะ
ว้า เจอฝนนะคะเจอฝน
อืม งง
ตอนนี้เราอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทย เป็นแหล่งที่มีฝนตกชุก โอ้ สาวน้อย ไม่ใช่ อย่าเอาเสียงนะ
โอ้ยวันนี้เราไม่อดแล้วนะคะน้องจะเอหางมหอยให้เราได้1จานแล้วนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมากินหอยจุ๊บกันแบบ เดี๋ยวต้องดูเมนูน้องจะเอจะทำอะไรให้เรากินน้องจะเอคะวันนี้ทำเมนูอะไรดี
อืม น่าจะผัดค่ะ
น่าจะผัดนะคะ
ผัดค่ะ ผัดเอาก้นมันออกก่อน
เขียงของเรานะ
เขียง เขียง
ไม่ต้องพ
ไม่ไม่เลย
กเขียงมาเลยนะคะ วันนี้ หลังจากเอาตูดออกแล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะน้องจ๊ะเอ๋จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ไอออกจากหินเลยนะคะ
มันแห้ง มัน โดน ความร้อน
อืม ได้แล้ว
โอ้ยเราไม่อดแล้วใช่ไหมเอ็กซ์วันนี้
ความร้อนมันจะไล่ความชื้นออกแต่จากแรกมัน โดนความชื้น
โอ้ยฝนหยุดสักที ฝนไม่เป็นใจนะคะ
ปลากันบ่อยแถวเนี้ย
ที่นี่เหรอ
ใช่
นอนมุมเนี้ยเหรอ
ก็น่ะ เนี่ยนะไอเห็นเตาตรง
ไม่ อืม
ตอนนี้นะคะไฟก็ติดแล้วนะคะเดี๋ยวรอทำเมนูผัดหอยนะคะวันนี้ โอ้โห บรรยากาศดีมาก
ใบกะเพรา
เปิดร้านอาหารได้แล้วเนี่ย เราไม่อดแล้วนะคะมื้อนี้
อืม
นี่สุกแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราก็ คลุกเคล้านะคะหาเก็บตามป่า
อืม
<laughs> ป่าที่บ้าน
ตามป่า ป่าที่บ้าน
ป่าที่บ้าน
ป่าที่บ้าน ยกลงจ้า เรามันร้อน
โอ้
หนูชอบพริก
หอมฉุยเลย
อืม
ไม่ได้กลิ่นนะแต่มีความรู้สึกว่าต้องหอมแน่ๆวันนี้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
อืม นี่ได้แล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วฝีมือน้องจ๊ะเอวันนี้ผัดหอยจุ๊บหากันสดๆเลยนะคะ โอ้ยหิวแล้วหิวแล้ว อ้าวมานะคะท่านผู้ชมทานด้วยกัน <laughs> มันไม่เห็นเตาไฟ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเอกจะเปิด พิสดารแล้วนะคะ
โอเค
ต้องลองของให้เราก่อนนะก่อนที่เราจะกิน
กินนี่นะ
นี่
หน้าตาเป็นไง
เป็นไงเป็นไง สดๆจากเขื่อนนี่แบบรสชาติเป็นไงบ้างหอยเขื่อนขยอง
ฉ่ำเลย
ฉ่ำเลยใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวแอดมินจะมาลองให้ทุกท่านชมนะคะเอ้ยกินนะ ว่าอร่อยไหมนะคะ ทำไงเอ็กวิธีกิน
ดูดเลย นี่ต้องใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
นี่เหรอ ดูดไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่รอด มีไหมเอ็ก คงไม่รอดแล้วคลิปเนี่ย <laughs> สวยมากค่ะ หลังฝนตกย่อมงดงามเสมอ น้องเอ็ก อร่อยไหม
ลูกชิ้น
<laughs> เฮ้ยแล้วลูกชิ้นได้มาจากไหน เมื่อกี้ไม่ได้พกอะไรมาเลยไปตกมาจากในเขื่อนเนาะ
นี่ วางอวนเมื่อกี้
อ๋อวางอวนก็เลยได้ลูกชิ้นมา ลูกชิ้นพร้อมกับเนี่ย ตกมานะคะเมื่อกี้
ลูกชิ้นเนื้อปลา
ลูกชิ้นเนื้อปลา อุ้ยยังไม่อยากกินเจ้าหอยทากเจ้าลงไปได้แล้ว โอ้ย เอ็กไปตกไส้กรอกมาได้จากในเขื่อน เก่งแท้ ไหนดูดิสุกยัง
สุกแล้ว
สุกแล้ว <laughs> หน้าเหมือนเพชรเลย เยี่ยมมากไอ้น้องชายไปตกไส้กรอกมาได้ในเขื่อน
ไปตกตะแคกนะ
<laughs> ตกตะแคก
ตกสัตว์
<laughs> อร่อยมาก
ร้อน
เอ้ย
หอม
หอมอร่อย คือแบบย่าง เตาถ่านจริงๆนี่มันคนละรสชาติเลยใช่ปะ
สุดแล้ว
อร่อยสุดแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้นักแสดงแทน <laughs> ทำได้ทุกหน้าที่พระเอกของช่อง ThaibanTV